มันก็ต,ตัดตาน,นี่กัน่ายากแเลยว,วินีุ่กคนตัวกล้วยก็กินเปลืองเขาแล้วล่ะผอ้ดีจักเรือ,อไปก็อห้ลยไ้อันนี้ก็มีแบบเสาเสาปูนแน่เสาไม้ในทุคนคัดกันเนาะเด็ดคัดคัดคัด,ดไปละมาลุ้นว่าของเฮามันสิมีน,มน้ำบ่อ ว้าวสีทุกคนน้องนี่หนีโบหลายแล้วน้องน้องข้างหลังนี่ทุกคนเนะพราะว่าน้องข้างหลังนี่มนะันายเดี๋ยวตัวชีเอามือจับไปต้อนะทุกคนเพราะว่าเขาจับใส่ไม่จับเดนแล้วมันห้อนพุกคนะห้อนแล้วมันง่อยทุกคนเนาะนี่ทุกคนรักรักเสานี่ตามที่จอยจื้อ,อบุพิษนี่อยู่แถวๆนี้เลยทุกคนว้าวถือกันได้ดิครอบคลองปลดปักไปอีกที่หลายแล้วตัวก็ใช่ง,ง่ายห้วยทุกคนตัวเสียนะ สายเสือกฟางมันนึ่งดีๆแล้วกันสีง่ายหัวน,นี่ออกไปไหม้ทุกคนเนาะเห็ดไม่เรยได้นี่บที่ยากเลยบทสั้นกับิีเฮ็ดอ่ะนะรอบหัวเพื่อปลูกงาเพิ่มเนาะคันมะทถมนี่ได้พื้นที่เพิ่มนี่ทุกคนพื้นที่การปลูกอะน,นะต้นไม้อย่างเนาะทุกคนเนาะเนีทุกคนบรรยากาศของสวนเขาเนาะการิีีนี้แต่ประมาณนี้เลยทุกคนเนาะฝนมันตกทุกคนน้ำก็ขึ้นกบเขียดก็ออกนะทุกคน,กคนอีบกบุดนี้กัน เต็มคล้องนี่แล้วเนาะทุกคนมันกะทิมาไข่เต็มนี่ทุกคน้วกาตัวเสื้อเลยว่าป่ามันที่มาแบบพอตโตตัวกะงงกันทุกคนป่ามันมาได้ใส่ป่ะอย่างวานนี่แหละแต่และเทือนี่โบได้ออกมาปล่อยโบได้อ,อย่างเลยทุกคนแระยูบูยูมันมีป่าได้ที่ไหนตัวงง,งๆเลยทุกคนแท้เลยบ่เข้าใจเลย <S <S ทางทังที่แบบว่าพื้นที่เขาเป็นพื้นที่แบบปิดนะทุกคนเนาะเบิรงไหมป่ามันที่เข้ามาได้ทางไหนมันบ่มีน้ำไหลเข้ามาเลยมีแต่น้ำฝนมาหรือว่ามันค่อยๆดุดมันน้ำบนอื่นบอก ดุดมาน้ำกับจักยังไงอ้อมแอมนี่บ่ได้มีหนองบ่ได้มีแม่น้ำเลยทุกคนเนาะคือเบิ่งว่าแม่น้ำแถวนี้น้ำแถวนี้แห้งยากเนาะแต่ว่าเวลาตอนตัวสะน้ำนะทุกคนปาคลาเข่งบมักไก่ลายงึดขนาดานาทีโบไดออกมาปล่อยแล้วมันมาแต่ใส่นะมันเป็นข้อขลองใจนะทุกคนเนาะเบิ่งดูนี่เนาะเนาะทุกคนเนาะเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้กับคลิปีแต่เพียงเท่านี้แหละทุกคนตัวมาอัปเดตเรื่องหนองน้ำที่มันมีน้ำนะทุกคนเนาะดีใจหลายที่ว่ามันมีน้ำครั้งนี้เนาะเห็นไหนต้นไม้ตัวซึมซื้นแล้วก็ เกตไหส่วนมีชีวิตชีวาขึ้นเนาะทุกคนเนาะเอาเป็นไรไพรท่มาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามใส่สองตัวโยยสองล้อพาระตัวโยยแฟมิลี่เนาะทุกคนเนาะที่สำคัญทุกคนฝากติดตามสองเอซันนี่แซนเนลเด้อทุกคนเด้อเพื่อให้ไปฮอสมื่นทรับเนาะทุกคนเนาะฝากทุกคนติดตามติดตามผลงานเป็นกำลังใจพวกเคาทั้งสองคนเนี่เนาะสำหรับคลิปนี้ตัวขอตัวลาทุกคนไปก่อนบ๊ายบายทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบายทุกคนผมมีมือเนาะทุกคนเนาะมืออะนะขาจับกล้องกับจับคันห่มแล้วเจอกันคลิปหนน้้้าาเเดดอออททุุกกคคขบใจหลยๆี่น ติดตามมาจนจบคลิปเนาะบายสบายดีทุกคนสบายดีตอนเท่าเศร้านะทุกคนเนาะโอ้อากาศดีแซ้นดีเป็นมือที่พิเศษอีกมือหนึ่งนะทุกคนเนาะโดยมีอย่างมาอวดทุกคนมือนี่ปาสเยวเนานะนี่ทุกคนมาอวดไอ้ฟาไม่กำลังแต่งกินสบายดีไอ้ฟาไม่ ป่อยอกนะทุกคนเนาะนี่ทุกคนสิ่งที่ตัวชิมาอวดวันนี้มีน้ำแล้วกันงันหมกันทุกคนเดี๋ยวตัวชิฟาทุกโอ้ฟาเลื่อมฟาเลื่อมแป๊บๆใส่หมวกแก๊ปมาเดินทุกครับนะทุกคนเนาะเมื่อคืนที่ฝนตกเงี้งทุกคนเี่นี่ทุกคนนี่มีกบมีเขียดเข้าไปบางใครหันร้ายอะไรทุกคนเนาะน้ำเต็มหนองเลยทุกคน มาดีทุกคนมันไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ยโคตรสดสืน่นทุกคนตื่นเศร้านี่มือนี่นี่อากาศดีดิทุกคนตตยเลยแบบว่ามาพาทุกคนมาเบิ่งแบบกับบรรยากาศชิลๆนะทุกคนอาฝนตกเนาะมือนี่นี่ต้นมะพร้าวกะยิ้มเปรยๆแล้วได้ฝนมาเนี่เนาะแต่ตัวชิพาทุกคนอย่างเละบริเวณออมแอ้มนี่ไหนหนึ่งทุกคนฝนตกน้ำหุ่งทุกคนเอ้เนาะบางทีตัวชิลลงไปในหนองในหนึ่งบ่ทุกคน น้องนี่นีโบหลายเราหน้องน้องข้างหลังนึงทุกคนนะเพราะว่าน้องข้างหลังนี่มันแบบนั่นมีน้ำจากอะนะหลังคาทุกคนเนาะน้ำกับหัวทุกคนได้หลังคากัได้เดี๋ยวเบิ้งขั้นฝนเสานี่ตัวที่ขึ้นไปแปลงก่อนเนาะทุกคนเนาะทุกคนน้ำเต็มน้องน้องเต็มน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวหาทางหาทางลงไปบ่ทุกคนเนาะตัวบ่ลงดีเนาะลงไปทางไหนเนาะ นี่ทุกคนน้ำเต็มหนองทุกคนเอ้ยสุดจ้าบเลยทุกคนเนาะมีน้ำแล้วทุกคนหนองตัวมีน้ำแล้วเนาะคันว่าฝนตกกันนี่สามสีมื้อนี่ตัวหักพองเลยว่าน้ำแบบเต็มนะทุกคนเนาะน้ำเต็มหนองแล้วกัคันว่าน้ำมานี่ตัวกระสิพักน้ำก่อนแล้วกัสิเอาอะนะมูลมูลงัวงมูลควายมาแล้วกัสิไปนั่นนะทุกคนเนาะอย่ยงเกาะสิไปอันเอามูลงัวงมูลควายมาใส่แล้วกั เสี่ยวป่ามาปล่อยนะทุกคนเนาะพักน้ำไปเหลายๆนี่ทุกคนเบิ่ง,งเครียดนี่น้ำแบบว่าอยากว่าห่งหมดน,นะทุกคนเนาะเครียดน,นี่ตัวว่าเสียธานาคารน้ำสยบเพราะว่าน้ำมันแบบห่งมันเป็นพื้นที่ต่ำเนาะทุกคนเนาะเป็นพื้นที่ต่ำเนาะน้ำมันห่งเพรัะเส้นกระแสคลองเราไว้น้ำออกมาข้างข้างแต่มันก็ต้องได้ฟุตใส่ในฟุตเลิกเติมเลยเนาะเอาน้ำอันนั้นมันคือน้ำมันหัวบ่ไหวๆเดี๋ยวเราให้หหอ่อนก่อนเนาะ ตอนเศร้านี่อออนให้เงียบเนาะฟ้าก็เริ่มพิ่มเพิ่มเยอะขึ้นนี่เอาไอออนน้ำมันหัวไอออนน้ำหัวปะเต็มเอามันคือบุมันคือบุตัดสันน้ำมึดไปบ่นอันนี้นี่โอ้โฟ้าก็ได้น้ำเต็มเต็ม มันก็ตัดต่นี่กะมัินไปยากแล้ว้ยนี่ทุกคนว้าน้ำมันจะอ,ออกหลายวันนี้คือออกแห้งใช่ปะปิดประตูน้ำเอาวะจะปิดประตูน้ำเอาวะเนาะทุกคน้องมือนี่นี่กะเพว่าอะไรเนาะไอ้คนกำลังที่เอาอันนี้มาโอ้โหตายตายตายวันนี้ อันนี้นี่เพ้นกาเราเบิงเบินเบิงไก่เราเบิงเรื่องน้ำพี่นน้ำในคู่มือไก่ไก่กะเต็มนะทุกคนมันนี่นี่ก็ได้เด็กตัวสิฟ้าทุกคนมาเบิงมือที่เรียบร้ฝนมันตกนะทุกคนเนาะว่าไก่เขาเป็นยังไงยู่ดีมีแห้งคือเก่านะทุกคนเนาะผมได้ออกไปนอกกาถือว่าฝนกาพากเขามาอยู่นะทุกคนเนาะเป็นส่วนหนึ่งพากเขามาส่วนหนึ่งแต่มันกะ สบายสบายอยู่ได้นะทุกคนเนาะเที่นี่ไก่มานอนเฝ้าเต็มแล้วก็กินข้าวสบายใจซึมเดียวกะเกี่ยมไข่แล้วทุกคนมือนี่อากาศดีละคันว่าเป็นดีๆนะนี่นี่สิได้อนามัยคอกสิได้เอามันเป็นอะไรนั่นเดเอไอออนขี่ที่มันยุ่งนี้เดชจังเลยฮะอนามัยดีแล้วเชียร์ๆคอดๆละอนามัยดีๆเนาะแล้วพวกอะไรตะนางที่มันไม่ขี่ติดเท้าเสียจริงเลย มีพลอยกัน,นโโเท้าว่ฮะปัดกัเท้ามาปัดดีดีพลอยกันเท่าบ่้โหเหี้ยปาโถ่จนมาหักมันเห็ดที่ลึกเนะาะไกลยฮะไก่เลยเหยียบแท้เหยียบว่ะยามันเบื้องอันนี้เนี่ยจนมาเอ็นห้างอาหารนจนว่าเอ็นลงเป็นเห็ดอ่าน่องนี่เอ้าเดาลยงกินข้าวเนาะตัวที่แบบสุขภาพดีกันไหล่ที่กันแต่ว่าตัวที่แบบป่วยกันหลายที่กันเนาะ ตัวกล้วยก็กินเปลืองเขานันแหละโอ้ดีจักดีอะออกไปกันเลยไปเลยปะเนาะไก่กับผักไปนี่เดี๋ยวเพิ่งซื้อาทุกคนเดี๋ยวเบิ่งอยู่บริเวณคลองเสกไก่นะทุกคนเปไปลุ้นเบิง่งว่าน้ำมันสีมีบ่เนาะทุกคนไปหาพ่อก่อนเนาะไปหาพ่อก่อนว่าพ่อที่อย่างอยู่เดี๋ยวนี้พ่อกำลังแบบเกียนจกนันแจ็คนี่จกนั่นแจ,จ,จ๊บนี่อยู่เนาะทุกคนเนาะเบิง่งแมวแดงตัวน้ำจุดบอลรุ่นลุ่นนี่มันก็นไหลอ้อขึ้นไงทุกคนน้ำมันไหลออกแล้วก้ะ โอ้ไปว่าล้ำละลอยเลยทุกคนเนาะแล้วก็พวกพวกบเขียดมื่อนี้ห้อง,องเต็มเลยทุกคนโคตรสดชื่นเลยทุกคนมื่อนี้นี่สดชื่นอย่าบอกสดชื่นเกินนะทุกคนสดชื่นได้สดชื่นว่ะอันบรรยากาศตอนเศร้าคนกำลังตกนอะนทุกคนโอ้โหทุกคนมาแส่นอมื่อนี้เนาะมาแส่นอต,ตัวจีบาทุกคนยางเลาะเนาะบริเวียนมอค้างเน,งนาะ ต้นมะนาวตัวโอ้ยยิ้มเปย์เย์แล้วต้นมะนาวก็ได้ต้นมะนาวต้นนี่อย่างพวกนี้นี่ถือถือน้ำได้ทุกคนเนาะมึงกุ๊กที่แบบมีมากหลายๆก็มีที่กันได้ทุกคนกุ๊กนี้นี่มากมแกล่าได้ทุกคนแต่ว่ามีพวกกันนะนอนพวกกับซีมิวเจอได้เน่อยทุกคนมามาเกาะแล้วกันมากินใบมันเนาะแต่ว่าห้องกับพยายามอบออกขมือขอมือเดี๋ยวนี้นี่กัเริ่มมีใบแล้วทันซะ่วกงก่อนก็คือใบก็จนซิบพวกีทุกคนอันนี้คือกันไงรู้ อันนี้คือกันจุดซีโอมีใบมันเนาะฝนตกแป,ป,แป,ป๊บๆนะทุกคนเนาะไปหมกแก็บมาเดินกุบกรับนะทุกคนนี่ต้นไม้ไใบหญ้าใหญ่เต็มโอ้อันนี้เมียคือไมอียงใส่หนิวันนี้ขางอันนี้นี่ไว <c oughs> ไม่ได้ไม่ได้นะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะ <c oughs> บอกนี่เพิ่งห้าหวานซาเลี่ยอตัวกับปงอบไกไวทุกคน เบิ้องตัวตัดใหม่ๆนี่นะทุกคนทั้งรุมนี่เนะาะทั้งรุมนี่เป็นตัวตัดใหม่นะทุกคนตัดแป๊บเดียวนึงแบบปุง้งออกมาแบบเต็มเลยทุกคนเนาะเดี๋ยวมาสุดหน้านี่ซีได้ตัดเอาเบิร์ดแล้วก็เอาขอมันเอาไว้เอาไวป้ปลูกนะทุกคนคันว่ามีคันว่ามีรถไถสันซะมีรถไถมาแล้วก็มาไถแล้วก็ปลูกดีๆีไหมเนาะทุกคนวู้สุดยอดเลยเนาะเบิงเ้งแถวนี้นี่ซีได้มาเสียไหมอะไรเสียญ้าไหมมันเป็นพวกนอนที่แบบวา่าเป็นต่อที่เขาจะขวดออกไปวมืดเนาะ นี่ก็มีแบบเสาเสาปูนเนี่ยเสาไม้เนี่ยทุกคนคัดกันเนาะเด็ดคัดคัดคัดไปล้วก็ใส่แบบหัวเล็กน้ำใส่มันก็ยูดียูได้ทุกคนหัวนี่ก็ได้บางคนบอกว่าโอ้ใส่นี้มันซียูได้จังได้อย่างวันนี้เนาะทุกคนเบิ่งคนนี้พอพอที่เอาขุดน้ำมันควรพอขุดทองบ่ให้มันนําไปใส่แล้วให้มันเข้าไปให้มันเข้าไปในกกล้วยนี่จิบบะโดยจังใดกกล้วยมันคือตายเนาะโอ้แม่นอี๋ทุกคนมึงไหม พอเอานี่มาปานนำ้ำพ่อให้น้ำมันใส่ใสเนาะให้มันเข้าไปในกกล้วยนี่ทุกคนเห็นบ่สร้างเฮ็ดใ้พวกอะไรฝนตกเราโบยู่บ่เซาเลยเพื่อนนะ่ะมาจัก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 ทีเนาะทุกคนนี่อันนี้อีกขังน้ำมันไว้เนาะทุกคนพ่อให้น้ำมันไปน่ใ,ไปใส่อากาศให้มันลงในหน่นอกกล้วยนี่เนาะทุกคนต้นมะกซีดาตัวกันต้องในยางระวังหน,หนึ่งทุกคนเกือบมันติดติดต,ต,ติดตุ่มนะทุกคนบบมีบบมีเกือบโบกเนาะ บลดได้ใส่เกือบโบกมาลำเกิดเกิดมันตัวมันติดต่มดินอน่อนเลยได้ทุกคนนี่ดินอ่อนนะนี่นี่เดี๋ยวตัวสีเอาจกมาซับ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 ,ซบให้มันเป็นรองมันนะทุกคนเราเราก็ให้แบบน้ามันเข่าซึมลงไปในดินนะทุกคนท่านซึมไปเข่าในดินแล้วกันเมื่อไหร่เราก็เอาขี้งัวขี้ย่งมาใส่เนาะทุกคนอันนี้ตัวคุดขุมไปเห็นบ่มเมื่อบว์มหนอันนี้อันนี้พี่ตัวคุดขุมไว้สำหรับนาเกี่ยมไว้แบบปลูกต้นไม้นะทุกคนเนาะ อันนี้ต้นมันโอกินาวาตัวก็เริ่มออกงามไม่ได้ทุกคนโอ้ฮูมันนี่ฮูซึ่งมันมันตึงเลยทุกคนฮูซึ่งกับมันนี่มันตึงขึ้นเนาะตึงขึ้นเพราะว่ามันได้น้ำเนาะพคบซีดาก็ได้พคบซีดาก็น้ำหืมแถวว่าโอ้ตายตายเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเนี้ยจุดโบราณทุกคนมันติดมันติดติดนะทุกคนเนาะแต่ว่ากบมันนะมันหนีบหูมันสิรอดวอนน้ำน้ำฮูซึกว่าน้ำขังมันไหลไปโอ้ไอ้ัวตัวตกคุ้ม ตัวขุมที่ตัวเองคุดเองผมมันอยู่วันนี้นะทุกคนเนาะตัวขุมที่ตัวเองเป็นคนคุดอีกได้นะบันน้ขุมคนอื่นคุดด้เนี่ทุกคนใครแต่เอาเพ็ดเป็นพวนพวนั่นนี่ไว้เนาะทุกคนเนาะต้นมักซีดามันก็น่าจะงามดีอยซองนี้นี่ฝนตกเมื่อไนร่จีได้คุดบนนี้อีกขุมหนึ่งเนาะทุกคนเนาะคุดหม่องนี้หม่องนี้อีกขุมหนึ่งเพราะว่าให้มันซื้อกับตัวนี้เนาะประมาณนี้แหละ ขุดไว้นะทุกคนเนาะขุดไว้หล้วก็รห่อนย้ำเลยหลักกามาวางระบบท่อดีๆวางระบบท่อให้มันให้มันสบายๆนะทุกคนเนาะอันนี้นี่คันว่ารถยกอย่างในมานี่เดี๋ยวออกเบิร์ตยูนี่โกกหมงมังกรนี่เนาะเดี๋ยวข่างโกกมังกรเดี๋ยวออกใหม่แลักการทรงซีเร็ดใหม่เนาะทุกคนเนาะมันญี่ปุ่นโอกินาวาแต่ว่าอันตัวงามๆที่สุดแม็นตัวกวนตัวกับอูเป็นคนเห็ดนะทุกคนเนาะเพราะว่ามันเกิดจากการใส่ใจนะทุกคนเนาะ หลินตัวเองได้มาดิดินี่แล้วนี่นี่ไอคนเอานะขี่งัวขี่ยังมาใส่ปตกับขีิดินนะทุกคนหมักไว้ดำมืดหนึ่งดอกโบ้ได้ดนดอกเนาะแต่ว่าอันนี้นี่เบิ้งทุกคนดินมันสิต่างนะทุกคนเนาแล้วก็ออกงามเนาะออกเป็นพุ่วเป็นพุ่วเลยทุกคนแต่ว่าโบ้หู้นี่อีกดุนแปลงหองนี้สิได้เก็บเกี่ยวนะทุกคนเนาะนี่อย่างไอออนเกี่ยวมัวไอออนกำลังเกี่ยวมูเดี๋ยวตัวสิพาทุกคนไปเบิ้ง หมูทุกคนเมื่อนี้เป็นยังไงล่ะเนาะฝนตกก็รู้สึกว่าเออจะให้เรียกสบายดีเลยทุกคนขั้นฝนตกซ้ำนี้นหะมันพอดีพองามหน่อยทุกคนเนาะพอดีแบบไฟเรือแบบแบบแบบนึง <c oughs> <c oughs> ไอออนเบิง้งไออนอนน่ะนะตัดหญ้าเมื่อวานนี้เกี้ยงเมืเลยทุกคนลมอ้อมเลมๆเนาะทุกคนเนาะเรา,า,นะรานนะตัดไปว่าไอแบบนี้มันทับกับดินแล้วก็สบายๆเนาะทุกคนเนาะ อ้าวบอนี่เป็นตัวนี้อ้๋อันนี้บอนี่มันหัวไวอ่อนมันหัวตีหัวน้ำนี่ฮะออกว่ะได้ออกแด่งใหม่ก่อนมันฟูมันอะไรหมดแล้วผงมันฟูขึ้นดิโอ้แสดงว่าน้ำมันเข้าไปในพื้นะเนาะน้ำมันเข้าลงพืชแล้วอันน่ะน้ำอันน่ะผ้าอันนี้มันฟูขึ้นทุกคน ลาในแดงไหลออกเบิดยามันท้องมีหลายอยู่หมูอุดก็ได้โอ้ยอุดกับนั่นเนาะเฮ้ยนี่ทุกคนอุดก็ได้ร์นน้ำในนึงเนาะฝนตกเนาะเอ้ามันมันไปกินอย่างวันมันคือตุ้ยหรอไปพ่อมันคือใหญ่ให้มันกินอย่าง ย่านมันกิ่นสเศษยดใยนะใบสาลีเมื่อวานนอายุเนาะข้อของกุ้งเลยเจ้านี่กินให้กินว่าหักเลยตัวหมตีมีกี่แล้วทุกคนตัวมากขึ้นของ้วนๆขนาดทุกคนคือแมวมันมันมีตั้งคันมันข้อมันใหญ่เท่ากับมักมักเนาะทุกคนกำลังค้นอาหารซัมสกินตัวเก่าจะกินโบเวอร์เทอร์ตัวใหม่ๆอีกแล้วเนาะ ไข่รประตูเข่าวะเอาเจ้คือภูเข่าทางนี้สิเข่าได้บ่เข่าได้บ่บ๊อกกล้าไข่ประตูแล้วเดี๋ยวนี้ซีนี้ปัญหาอีกเนาะตะกี้ไขประตูเข่าได้แล้วมันก็แล่นเข่าเนาะเดี๋ยวนี้มีมันน่นอันนั้นอีมเข่าดูแล้วมันก็จระจุนเนาะทุกคนขั้นก็จระจุนในช่วงฝุดเนานะนี่นี่ตายเลยทุกคนพวกใบพวกเศษอันนี้เขาเอาไปอันนั้นตอนเนาะทุกคนเนาะมันสิกกิ้งครับ มูลหมูครับพวกน้ำนอ่ะนะนั่นเงี้ยวของหมูนะทุกคนน่าละกอะไปเฮ็ดเป็นปุ๋ยโอ้คักสุดทุกคนเด่เต็มเลยเนี่ยนี่งากระกินแบบนี้นะมาดันท่อบอก่อู้ก็ยังพากันงากระกินเต็มอาหารเต็มยศขนาดเลยทุกคนมื้อนี้แต่ว่าอาหารเีาเหลือเมื่อวานนี้มันก็หลายเติมนะทุกคนมีพวกสาลีมีอย่างอีกเนาะ จะคักโคตรแล้วนี่นะพี่ลึกเนาะทรงแซบไปนีนะโอ้โยน้ำย่อยออกดังเต็มอ่ะไหนมันนาทีมันกินมันก็นกินไปเดี๋ยวเห้เสิ้อผาทุกคนไปงานเบิองจุดอื่นเนาะทุกคนเนะาะาหวาหวไหว อันนี้เบิ่งทุกคนพอมาเห็ดอ่ะนะห้องอันนี้เนาะทุกคนมันน่าจะแต่ว่าดินก็ยังแข็งอยู่เลยทุกคนแข็งแข็งหลอยู่เนาะเพราะว่าน้ำมันยังมาบุคคลแต่ว่าน้ำบ่อน่าจะขุนอยู่แต่ว่าน้ำบ่อลอันนี้เขาบริสไซร์เลยทุกคนเพราะว่าน้ำมันน่าจะขุนแหงเนาะน้ำมันขุนแหงแล้วมับบริสไซร์เนี่พอไปเห็ดทางน้ำใหม่เออเห็ดอะไรก็คักแค่นั้น เราตัดบ่ให้มันลงไปทางน้ใกล้ๆนลำบอ่อนะทุกคนโบชัดแล้วมันคุณหมดเนาะนี่ทุกคนเราไปทางน้ำใหม่กระดีขึ้นกันเลยทุกคนมันลงไปนลำบอ่อแล้วน้ำคุณมันว่นเป็นตาไส่น้ำเลยมาลุ้นว่าของเฮามันสิมีน้ำบ,อบ่อป้าดติ้อทุกคนโอ้ น้ำอยู่ในคลองน้ำอันนี้ก็มีเต็มเลยทุกคนปาร์ทีดู <c oughs> ข้คักาข้าข้าข้าำโบก็มีน้ำอ,อันนี้ก็มีวันนี้ทุกคนพอเจอน้ำมันไหลอย่างผิดทีพอวันนี้ปารทุกคนยาวเหยียดเลยวันนี้นี่ตามแบบคันมีเป็นน้ำแบบนี้ตลอดตลอดนี่โอ้ยคักแค่เอาป่ามาปล่อยคือตอนนั้นานะทุกคนเนาะ แต่ว <g ül> ่าป่าก็หายไปลายติบไปมาปล่อยก็ได้มาขุดทางเปลี่ยนแล้วน้ำมั้งทุกคนเนาะแต่กี้นี่โอ้คักแท้นนะตั้งใจว่าเช็ดคือนะคอนเซปต์ของในหลวงพ่เนาะเอาไปเอามาก,ก็คือแบบมันบรรปบินไปตามที่เขาหวังเนาะทุกคนโครงการที่เพื่อนวางไว้มันก็ดีอยู่แต่ว่าเขา ขาดน้ำทุกคนขาดน้ำมันกน็เป็นไปได้ยากนะทุกคนเนาะมันเป็นไปได้ยากที่จะที่จะเฮ็ดที่จะสร้างคือพื้นแต่ว่าเขากับปั๊บเปลี่ยนเอาะนะทุกคนเนาะการวางคอนเซ็ปต์คือแบบพื้นน้ำมันแหละที่จริงพื้นที่เขากับว่าคอนเซ็ปต์คล้ายๆคือแบบพื้นคือเกา่าแต่ว่าเขาปั๊บเปลี่ยนคอนเซ็ปต์เข้าไปเล็กๆน,น,น้อยๆหน่อทุกคนเพื่อให้มันเข้ากับตอนดินของเขานะเนาะได้ขึ้นกับเกบเรี่ยทุกคน เบิ่งไปแล้วนี่นะทุกคนเนาะไปแล้วนี่ก็คือแบบว่าน้นำทุกคนปอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวมายืนอยู่แจ่นี่เนาะนี่ทุกคนน้ำเต็มคลองทุกคนเอ้ยคักสุดเนาะอ,อยากเห็นบรรยากาศแบบนี้มาโดนละทุกคนคันมีน้ำแบบนี้นี่สบายเลยเอาเอาใดจ,จุมม่มมาจุ่มกันได้ทุกคนเอามาจุ่มแล้วก็ดูดไปหดน,น,น,น้ำต้นไม้นะทุกคนเนาะแต่ว่าจุ่มไปจุ่มมาขาานาะดนั้นมันก็นมืดคือเก่าเนาะทุกคน ตะกี้ป่ามันมาขว่อนอยู่นี่แหละทุกคนหมอกาลายพวกปลาเขีงไปอย่างคือกันตัวกระนึดคือกัน,น,กนทุกคนปลาเขีงมันมาได้จังไลยมาอยู่แบบนี้เนี่ยทุกคนเนาะมาอยู่ในบอ่อแบบนี้ทางที่เขาบ่ได้เอามาปล่อย,ยทุกคนบ่ได้เอามาปล่อยแล้วมันก็บแบบมีมาเรื่อยๆแหละทุกคนเาปลาเขีงเนาะต้นหมกพลาวตัวเนะเาะตัวหมกพ้าวพอใส่ปุ๋ยดีขนาดนี่อ้าพอย่านเหมืนนี่ดิ อเอาไม้มาเสื้อบอพอ่พ่อเอาไม้ม่แปลงทางน้ำเลยเฮ้อมันลงเฮิ่มลงตามดินน่ะมันจึงบ่เสาะดินไปอีกเ<ห>ลียกใม้กลมเหมก็กได้อันนี้แปลงทางน้ำใหม่ทุกคนเห็นมันลงทางนี้เนาะเพราะว่าทางนี้นี่เบิง่งดูสภาพทุกคนน้ำมันเสาะมาเอาแต่ว,วา่ามือหน้าสิได้ตักมาใส่ไม้ละกาไร่บุดีน้ำบุหู่ก็ขึ้นจากท่อแล้วหู้เดี๋ยวนี้นี่ จากเบิ้งน้ำบ่ก็พอเรียกว่าวขึ้นหลายไปบนไดนแล้วเนาะบนเนาะนี่แต่หาน้ำทางใหม่ให้มาทางนี้เนาะแตดีที่กันทุกคนลงจูบๆเดี๋ยวก็เต็มเนาะทุกคนเนาะสุดหน้าเนาะงซีเฮ็ดเป็นอนันนะเอาซีเมนต์อนี่ย,ยามาปูบนทั้งหน้าบอน,น้ำนี่ให้มันเต็มหลังจากมันเต็มแล้วแล้วก็ให้มันเพียงกับหน้าดินเลยแหละทุกคน หลกการมันลุดบระพีในหนึง่งบางทีก็ชี้ส่เสาค่ำแล้วการชีเทคันทับดีๆนะทุกคนแล้กกาเทแบบมันเต็มกับหนาดีๆน้ำมันจึงบุ่ลงไปในบอ่อนะทุกคนเนาะเพราะว่าทางกลางบอ่อห้องอาอนั่นดิเ้องอามาหินใส่ได้ทุกคนเ้องอามาหินใส่แล้วมันกระดาษจะมีน้ำแบบสอดแทรกลงไปแน่นะทุกคนนี่ทุกคนบึง้งบรรยากาศอยู่ส่วนตะยอยเนาะคักขึนนน้นกันในทุกคนบรรยากาศตอนนี้นี่เลมกัมกๆเลยทุกคนเวลาฝนมันตกมันรู้สึกแบบมีกระจิ๊ดใจในการเทสวน ตอนมันแรงอะนะทุกคนเลยจนแบบจนแบบโอ้จักจยังไหนเนาะสวนนี้เนาะสินะมันละเป็น,น,น,นอันนี้เนาะมองนี่นี่เขาได้เอารถมาถทยถ่ยนี่กบนี่ปับปุงดินนี่คักเลยทุกคนเพราะว่ามองมองนี่เนาะทุกคนเนาะมองนี่เนาะแถวแถว,แถวนี้นะมันทีเป็นมองที่ว่าตัวปลูกเข่ามาก่อนปีไก่นี่นะทุกคนปลูกเข่าปีไก่แล้วมันกา็ายปแบบว่ามันทิมีต่อพวกเฟืองพวกอย่างทุกคนสังเกตบงหน่อยน่าจะเห็นเนาะทุกคนเพราะว่าเฟืองพวกนี้เน่ะตัวโบไห่เพื่อนเอาออกเลยเห็นบัทุกคน ตัวบได้เหยือออกเลยได้เฟืองพวพนี้ตั้งใจว่าให้มันหุมให้มันให้มันปกให้มันคุ้มดินเนาะหลังจากมันคุ้มดินแล้วก็ให้หมบบว่าให้มันเป็นปุ๋ยไปในโตเนาะทุกคนอันนี้นเนาะก็ะถือว่าเจ๋วอีกแบบนนหนึ่งเนาะทุกคนขักเลยนู่นี่นี่ก็คือหลังจากที่แบบน้ำต็มคลองเนี่นะทุกคนน้ำมีอยู่ในคลองนี่ก็กบเขียดทุกคนป้าี่ยวทุกห้องสนันวันไหวทุกคนดิเมื่อคืนนี่เป็นมือที่แบบฝนตกมาแหงขนาดได้หอบหลายหลายเดือนเนาะแต่ว่ากะ ฟ้าวห้องบปเด็กกัตูบจนมันสั้นพเพนะื่ออะลรเนาะหลักกาเบิง้งตัวอยากขึ้นไปเอาซิลิโคนไปซีดเถึงข,น,ขนาดเพราะว่ามันมันหัวเนาะฝนหัวมันมีหอดอีกอ่างดี๋ยว้องเสียงก็เคลียด์เลยทุกคนเด้อนี่ยขากบ่าบทุกคนมีบูเดินีนกระเสียงถูกตัวเคลียด์เลยนี่มันได้ยินเสียงกันยังมาแล้วมันจะเงียบนะทุกคนเนาะ คลักสุดนี่ทุกคนเบิง่งบรรยากาศทางนี้เดอ้อเดี๋ยวตัวสิค่อยๆย่งางไปเนาะบรรยากาศสุดแจวสุดคขามทุกคนคบกบเขียดออกมาห้องเต็มขนาดนัะนะกบเขียดยังดีใจเฮากระแห้งดีใจเลยนะทุกคนเนาะในฝนแบบว่าวนตกมาครั้งนี้เบิ่งนี่ฝนตกปรมานี่ใบกล้วยไปอยังอันนั้นมืดละทุกคนเนาะใบไม้มันก็เริ่มโป้งออกมาทุกคนมันได้กินน้ำเนาะได้กินน้ำสบายใจ ก้วยพอก็ดีใจยิ้มเปรยๆอยู่เะยนี่ปีนี้ถือว่าน่าจะติดได้ก้วยพอกได้ปลูกไว้นะทุกคนเนาะให้มันคักๆเนาะนี่ทุกคนมือมือวานนี่ทุกคนมือวานนี่เขาได้ไปเข้าไปกิบนอทุกคนละกันเห็นนะนะรักเสาอยู่บริเวณแจ่นั่แหละทุกคนเนาะคันว่าได้นน่โอ้ดินแถวๆนี่ทุกคนแถวๆนี้เป็นดินโต้เมื่อตแถวๆทางนอกหัวนี่เป็นดินโต้เมื่อละกันคันว่าได้เฮ็ดหม่กับโอ้คักสุดแล้วนี่นะ นาะมาแล้วบางทีก็เอามาไทยแล้วก็ผูกหญ้าอีกนี่ันครักเนาะมันสิ่งกบสิ่งเสียน่าจะอยู่แถวลุ่มๆเนี่ยทุกคนน้ำเต็มเลยทุกคนเลยเฮือมมาเยอะนะทุกคนเนาะน้ำไทยดีก็อยากใส่อยู่ด้วยนี่ทุกคนที่จริงมันมีทางน้ำอีกทางหนึ่งในทีมันลงมาหนิเนาะนี่มองนี่ดิว้าวว้าวว้า ตกตกะขุมทุกคนเี่โตกะขุมน้ำลงมาหนีอีกหนึ่งนะทุกคนเนาะจุดหนึ่งล้วก็ทางนี้อีกนะทุกคนเนาะทางน้ำสุดคักไปเลยทุกคนจะดุจลุ่มเหมือนหมองที่พ่อนะพูดกันนะกุมกุกุมกุ้งเาเนาะนี่ทุกคนมือน้ำที่จริงทางนี้มันพอตันเนาะเขาเนาะบบตันนี่แถวนี้ซิมีน้ำมาไหลอีกเิดหนี่ทุกคนเนาะทุกคนลอง คอมเมนต์ซวยบอกตัวในว่าคั้นบาเฮ็ดถนทางหนีคลองอันนี้ควรถมบ่อนะทุกคนเนาะทุกคนลองคอมเมนต์บอกตัวซวยซวยตัวเด้อทุกคนเด้อว่าควรถมบ่คั้นถมบางทีนี่ตัวสิตัวสิถมเลยเนยาะเพราะว่ามันจะสิได้พื้นที่เข้ามาเพิ่มคั้นบ่ถมนี่ก้คือว่าอะไรทุกคนน้ำม,มันบ่อยู่เนาะคะั้นน้ำมันอยูน่นี่ตัวก็สิเฮ็ดสิเฮ็ดต่ออยู่ทุกคนเนาะเบิ่งมองตัวยอย่างละลงใส่เมื่อกี้ คนเบิ่งอ้อมข้างแถวนี้นี่เกียมมีแล้วนี่เกียมหานอีเล่นี่นะเนาะเกียมหานอคักๆอีเนาะตกเกียมห้องที่ลึกมือนี่นี่เป็นมือที่ว่าเฮามีนัดตอทุกคนเนาะมีนัดกับข้าเจ้าสิมาเบรลมมาเบิ่งเรื่องการเถนนเนาะทุกคนท่านข้าเจ้าบวมาสุดนี้นี่ตัวกับตัวกับซิบอยู่ละอ้าวตัวนี้ล่มทุกคนจับโดนโทษเนาะไว้ขอโทษขออภัยทุกคนแป๊บนึง